ถ้า SPDR ยังต่อเนื่องที่มีการซื้อเข้ามาเนี่ยเราก็เชื่อว่า strategy ของนักลงทุนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองได้มีโอกาสค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าตอน
ก็ประเมินแนวรับนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ประเมินว่าแนวรับแรกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 1,450 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 20,000 กับ 300 บาทต่อบาททองคำนะคะถ้าหลุดตรงนี้ไปก็จะเป็น
ครับ
1430 หรือ 20,000 กับ 100 บาทดูค่ะว่า 1450 หลุดไหมนะคะถ้าไม่หลุดเนี่ยเราประเมินแนวต้านที่ 1465 คือตัวที่หลุดมาจากเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
แล้วถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็คือ 1475 หรือ 20,000 กับ 700 บาทค่ะ
ครับ ตรงนี้ ทางเทคนิคหรือทางสัญญาณที่มันจะเบ้ไปทางขึ้นหรือขาลงครับทางวันนี้อะไรมันให้น้ำหนักมากกว่ากัน
จริงๆถ้าลากตาม trend line ก็ยังเป็นขาลงอยู่
ครับ ครับ
นะคะถ้าลากระยะยาวเนี่ยขาลงอยู่แต่ยังเป็นคงเป็น sideway ยังหาจุดยืนอยู่ด้วยความที่มันมีทั้งแรงสนับสนุนในฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายทั้งสองซีกเพราะนั้นก็จะมีรับต้านไปเรื่อยๆ
ครับ
ปัจจัยคืนนี้ประมาณ สองทุ่มครึ่ง เนี่ยนะคะประธานเฟดจะออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินว่าทำไมถึงมีมุมมองว่า QE ยังคงต้องมีต่อไปคือหลังจากการแถลงอันนี้ชัดเจนขึ้นเนี่ยนักลงทุนก็จะเห็นภาพชัดว่าจริงๆแล้วเนี่ย QE น่าจะไปอีกยาวแค่ไหนแล้วก็นักลงทุนควรจะหันกลับมาลงทุนใน commodity อีกไหมค่ะ
ครับมีตัวเลขอื่นๆไหมครับที่จะมีผลต่อทองในวันนี้หรือสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ ขอประทานโทษนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
มีตัวเลขอื่นๆอีกไหมครับคุณพวรรณที่ต้องติดตามดูครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยตัวอื่นไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะ
ครับ
จะมีตัวเลขภาคผลิตดุลการค้าของเยอรมันดุลงบประมาณแล้วก็ทั้งวันจะมีการประชุมของ G7
G7 ด้วย
ซึ่ง G7 ก็โดยส่วนใหญ่ก็
ไม่ค่อยยุ่งกับทองอยู่แล้ว
จะไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีผลกับทองคำเท่าไหร่ค่ะ
นะครับเอาละครับก็ดูแล้ว
ค่ะ
ทองก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ยังไม่
ในกรอบ ค่ะ
นั่นมากซื้อขายก็ตามกรอบนี้เลยใช่ไหมครับกลยุทธ์
ค่ะ ค่ะตามกรอบนี้แต่ดูนิดนึงนะคะปีหนึ่งเนี่ยสหรัฐมีดุลงบประมาณซึ่งประมาณไว้ที่
ครับ
93.95 ของเดิมอยู่ที่ 106.5 การประมาณการนี้ต่ำลงมาประมาณ10 billion
ครับ
หมื่นล้านก็ลองดูว่าถ้าต่างกันตามประมาณการจริงๆก็เชื่อว่าตัวเลขน่าจะมีการแกว่งค่ะ
ได้ครับวันนี้ต้อง
แต่ตัวนี้มี impact กับทองคำไม่เยอะนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ราคาทองคำนะครับที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำในเช้าวันนี้นะครับทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ 20,450 บาทนะครับ แล้วก็ขายออกที่บาทละ 20,550 บาทนะครับ ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อที่บาทละ 47 บาท 64 สตางค์ ขายออกที่บาทละ 20,950 บาทนะครับ โดยอ้างอิง Gold Spot ในเช้าวันนี้อยู่ที่ 1,461 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แล้วก็อ้างอิงค่าเงินบาทอยู่ที่ 29 บาท 65 สตางค์ต่อดอลลาร์นะครับ ราคาวันนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ใดๆนะครับ ส่วนราคาทองในตลาดโลกล่าสุดนะครับ ที่ราคา spot ล่าสุดก็อยู่ประมาณ 1,460 ดอลลาร์นะครับ ก็ลดลงจากวันก่อนหน้าที่ปิดตลาดเมื่อคืนนี้ในตลาด COMEX นะครับ ก็ประมาณ 8 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เมื่อกี้สักครู่นี้นะครับ ผมเห็นข่าว